สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy มีสูตรไก่ย่างตะไคร้นมสดมาฝากเพื่อนๆกันครับเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ขายดีตลอดกาลเลยนะครับแถมทำง่ายแล้วก็ราคาถูกมากๆด้วยนะครับวันนี้ตัวไก่ของเราเนี่ยมีความนุ่มชุ่มฉ่ำแล้วก็มีความหอมของเครื่องที่เราหมักเข้าไปด้วยนะครับทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วหม่าล่านะครับที่มีรสชาติเผ็ดเปรี้ยวเค็มแล้วก็มีความหอมความซ่าของพริกหม่าล่าด้วยนะครับทำให้ช่วยเพิ่มความอร่อยของไก่ย่างของเราไปอีกนะครับยิ่งได้ทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับรับรองว่าถูกใจเพื่อนๆแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกเป็นเศษเนื้อน่องไก่หนึ่งกิโล นมสดชนิดจืดห้าสิบมิลลิลิตร ซีอิ๊วขาวสี่ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมสามช้อนโต๊ะ ตะไคร้ซอยสองต้น รากผักชีสามราก กระเทียมไทยสิบกลีบ พริกไทยป่นหนึ่งช้อนชา น้ำตาลปี๊บสามช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนโต๊ะ เม็ดผักชีหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ต่อไปในส่วนของน้ำจิ้มแจ่วหม่าล่านะครับก็จะมีน้ำมะขามเปียกห้าช้อนโต๊ะ Daddy ใช้มะขามเปียกห้าสิบกรัมผสมกับน้ำหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับน้ำปลาสองช้อนโต๊ะน้ำเปล่าสองช้อนโต๊ะหอมแดงซอยประมาณสองหัว พริกหม่าล่าหนึ่งช้อนชาพริกป่นหนึ่งช้อนชาน้ำตาลปี๊บสองช้อนชาแล้วก็ผักชีฝรั่งประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับต่อไปเป็นไม้จิ้มลูกชิ้นเบอร์เก้านะครับ Daddy จะแช่น้ำไว้ก่อนก่อนที่เราจะไปเสียบไม้ย่างนะครับเวลาย่างเนี่ยไม้จะได้ไม่ไหม้ด้วยนะครับเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเรานำเม็ดผักชีไปล้างทำความสะอาดก่อนนะครับจากนั้นเราก็นำมาโขลกให้ละเอียดครับตามด้วยตะไคร้ซอยครับตัวตะไคร้กับเม็ดผักชีเนี่ยจะช่วยให้ไก่ของเราเนี่ยมันมีความหอมเพิ่มขึ้นนะครับจากนั้นก็ใส่รากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยครับโขลกทุกอย่างจนละเอียดนะครับเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเครื่องที่เราจะนำไปหมักไก่นะครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำเครื่องหมักไก่ใส่ลงในอ่างผสมนะครับจากนั้นเติมนมสดชนิดจืดลงไปตามด้วยซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำซีอิ๊วดำเนี่ยจะช่วยเพิ่มสีสันนะครับวันนี้เราจะไม่ใส่สีสันเพิ่มเลยนะครับสีสันที่ได้เนี่ยมาจากซีอิ๊วดำนะครับเราก็จะได้ความหอมด้วยครับจากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บแล้วก็ผงปรุงรสครับจากนั้นเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับคนไปเรื่อยๆจนน้ำตาลปี๊บละลายเลยนะครับขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถชิมรสชาติก่อนได้เลยนะครับถ้าได้รสชาติที่เราถูกใจแล้วเราก็นำไก่ลงไปหมักได้เลยครับ ตัวเศษเนื้อน่องไก่นะครับ มันก็จะมีทั้งเนื้อแล้วก็ หนังผสมมาด้วยนะครับ เวลาเราไปย่างเนี่ยมันก็จะได้มีความนุ่มความหอมของหนังไปด้วยนะครับ มันจะอร่อยกว่าที่เราจะนำอกไก่ไปย่างนะครับ แบบนั้นมันก็จะแห้งเกินไปนะครับ เราก็ผสมคลุกเคล้าไก่กับน้ำซอสเนี่ยให้เข้ากันนะครับ จากนั้นเราก็นำมาเสียบไม้ได้เลยครับ สูตรนี้นี่ไม่ต้องหมักทิ้งไว้เลยนะครับ เราเสียบไม้เสร็จเรียบร้อยเราไปก่อเตา เราก็สามารถนำไปย่างได้เลยครับ นี่นะครับ เสียบมากเสียบน้อยไม้เล็กไม้ใหญ่นี่แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยนะครับ ถ้าใครทำขายก็อาจจะต้องกะปริมาณให้ดีนะครับ ในหนึ่งสูตรของ Daddy ที่ Daddy เสียบปริมาณเท่านี้นะครับ ได้ประมาณ สิบสอง ไม้นะครับ วันนี้เราเสียบค่อนข้างใหญ่นะครับ เพราะว่าเราทำทานเองนะครับ ก็จะทานกันแบบจุใจไปเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเสียบขายเนี่ยอาจจะลดปริมาณลงน้อยกว่านี้ได้นะครับ แต่แค่เสียบแบบนี้เนี่ยก็ได้กำไรประมาณเท่าตัวแล้วนะครับ นี่นะครับ เราก็เสียบสลับกันนะครับ สลับเนื้อกับสลับหนังไปนะครับ มันจะได้ไม่เลี่ยนจนเกินไปนะครับ ไก่ที่ Daddy นำมาใช้วันนี้นะครับ มันจะเป็นเศษเนื้อน่องไก่มีขายที่แมคโครนะครับ โลละประมาณ หกสิบ กว่าบาทครับ เราก็เสียบไปเรื่อยๆจนครบเลยนะครับ พอเราเสียบไก่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทำน้ำจิ้มแจ่วหม่าล่านะครับ Daddy ผสมน้ำปลากับน้ำเปล่านะครับ จากนั้นเราก็ใส่ น้ำมะขามเปียกลงไปครับ น้ำมะขามเปียกแต่ละที่เนี่ยมันก็มีความเปรี้ยวไม่เท่ากันนะครับ เพื่อนๆก็ลองใส่แล้วก็ลองชิมรสชาติเอานะครับ จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บแล้วก็คนน้ำตาลปี๊บให้ละลายครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกป่นครับ ตามด้วยพริกหม่าล่านะครับ วันนี้พิเศษเราจะใส่พริกหม่าล่าเข้าไปด้วยนะครับ มันก็จะมีความหอมเพิ่มขึ้น แล้วก็มีความซ่าๆนะครับ ก็มีความอร่อยไปอีกแบบหนึ่งครับ แล้วเราก็ใส่หอมแดงซอยครับ สุดท้ายก็เป็นผักชีฝรั่งซอยครับ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เราก็เตรียมนำไปทานคู่กับไก่ย่างได้เลยครับ เรากลับมาดูที่ไก่ย่างนะครับ Daddy จะก่อเตาถ่านไฟอ่อนๆนะครับ จากนั้นเราก็นำไก่ลงไปย่างได้เลยครับ วิธีการย่างไก่นะครับ เราจะต้องใช้ไฟอ่อนๆนะครับ แล้วก็คอยกลับไปกลับมาตลอดเรื่อยๆนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันของหนังไก่เนี่ยมันหยดลงไปโดนเตาถ่านนะครับ แล้วมันก็จะทำให้ไก่เนี่ยดำไม่สวยนะครับ การย่างไก่เนี่ยต้องใจเย็นๆนะครับ แล้วก็ใช้เวลานานนิดนึงนะครับ คอยกลับไปกลับมาแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ไก่ของเราจะได้สุกเสมอกัน แล้วก็สีสวยงามครับ สูตรนี้เราจะไม่ใส่สีผสมอาหารเพิ่มเลยนะครับ มันจะมาจากสีของซีอิ๊วดำนะครับ มันก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆแบบนี้ครับ ไก่ย่างสูตรนี้เนี่ยกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ เพราะว่าได้ความหอมจากตะไคร้ เม็ดผักชี รากผักชี กระเทียมพริกไทยนะครับ รวมๆกันแล้วเนี่ยหอมน่าทานมากๆเลยนะครับ ยิ่งมาย่างบนเตาถ่านด้วยแล้วนะครับ ก็ยิ่งเพิ่มความหอมเข้าไปอีกครับเราก็ย่างไปเรื่อยๆจนไก่สุกเลยนะครับ พอไก่สุกแล้วเราก็หยิบขึ้นมาใส่จานเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มแจ่วหม่าล่าได้เลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยทานเปล่าๆนี่ก็อร่อยอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าไก่ย่างเนี่ยมันมีความนุ่มชุ่มฉ่ำแล้วก็มีความหวานเค็มกำลังดีเลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากเพิ่มรสชาติจี๊ดจ๊าดจัดจ้าน เพิ่มความเผ็ดร้อนเพิ่มความหอมเข้าไปอีกนะครับ ก็สามารถทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วหม่าล่าได้เลยนะครับทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ยอร่อยเข้ากันสุดๆไปเลยครับ เพื่อนๆลองไปทำทานทำขายกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ